ล่ะคะเพราะว่าบางทีก็บอกว่าดื่มแล้วก็ดี
อ่า
ดื่มแล้วสู้
กระชุ่มกระชวย
ดีมาก
<laughs> ดี
<laughs> เออมันเกี่ยวไหมหมอ
บางคนเกี่ยว
เกี่ยวแน่นอน
บอก
ไหมคะ
เกี่ยวนะคืออย่างนี้ครับ
โอ้บอกถึง
แอลกอฮอล์เนี่ยฤทธิ์ของมันจริงๆไม่ว่าเหล้าเบียร์ไวน์ซึ่งมีแอลกอฮอล์อยู่นั้นเนี่ยนะครับ
ครับ
ฤทธิ์โดยตรงเมื่อดื่มเข้าไปแล้วเนี่ยเป็นแค่วินาทีจริงๆก็จะถูกแอลกอฮอล์จะดูดซึมซึมผ่านผนังของกระเพาะและลำไส้เนี่ยเข้าสู่ระบบไหลเวียนเลือด
ครับ
แล้วหัวใจจะฉีดโครมขึ้นไปทันทีแอลกอฮอล์จะออกฤทธิ์ที่สำคัญที่สุดคือที่สมอง เป็นฤทธิ์ของแอลกอฮอล์นั้นไปกดสมองกลาง แต่ทำไมคนทานเหล้าแล้วคึกคักขึ้นมาก็เพราะถ้าทานน้อยๆก่อนเห็นไหมโบราณเขาบอกหนึ่งแก้วนงนุชแก้วสองพุทธวาจาแก้วสามแก้วกล้านะแก้วสี่ก็เหมือนอะไรก็สระอานะนะ
พุทธวาจา <laughs> คลาน
นะเพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้าทานน้อยๆเนี่ยไม่กดสมอง กลางบริเวณที่ควบคุมความรู้สติ รู้ยางอายรู้ผิดรู้ชอบ
อืม
เห็นสังเกตไหมว่าคนเราดื่มเหล้าเหล้าเข้าปากนี่อะไรที่จามปกติทำไม่ได้นี่ทำได้หมดเพราะยางอายมันหมด
อืม อืม
นั่นทำเพราะฉะนั้นเนี่ยพอดื่มเหล้าแก้วแรกๆนี้เนี่ยทำให้ความยางอายมันน้อยลงขอโทษหน้าก็หนาขึ้น นะ ความความความรู้สึกที่จะหักห้ามใจตัวเองก็น้อยลงเลยเสมือนหนึ่งว่าความต้องการทางเพศเพิ่มขึ้นความจริงไม่จริงเลย
อ๋อ
แล้วถ้าดื่มไปต่อไปเนี่ยแอลกอฮอล์จะกดสมองกลางมากขึ้นมากขึ้น ทำให้ความต้องการทางเพศและความสามารถทางเพศเนี่ยลดเป็นที่รู้กันเป็นร้อยๆปีแล้วว่าคนที่ดื่มสุราหรือเป็นโรคพิษสุราเรื้อรังเนี่ยครับ
โอ้ในทางกลับกันเลยอ๋อ
สมรรถภาพทางเพศจะเสีย
อ๋อ
นะแล้วยาเสพติดตัวอื่นก็เหมือนกันนะคุณหมอที่ถามคุณมาดีแล้วไม่ว่าจะเฮโรอีนยาม้านะครับ
อืม
ทั้งหลายทั้งปวงนี้นอกจากไม่ได้กระตุ้นแล้วตรงข้ามเลยซ้ำไปยังทำให้สมรรถภาพทางภาพเสียด้วย
จะกดด้วยอ๋อ ไม่ได้ช่วยเลย
เรามีการทดลองชัดเจนง่ายๆนะคุณฮาร์ทครับ
ครับ
เขาทดลองง่ายสุดคือเอาตัวอย่างหนุ่มซ้อหล่อเฟี้ยวอย่างเงี้ยนะครับนะ
<laughs> ขอบคุณ
มาหลายสิบคนนะครับ
ครับ
แล้วก็ ก่อนก่อนทำการทดลองก็เจาะเลือดดูซะก่อนว่าระดับ เทสโทสเตอโรนฮอร์โมนเพศชายคุณมีเท่าไหร่ เจาะเสร็จว่าแบ่งครึ่งเลย ครึ่งแรกนี่ใช้ชีวิตปกติ อีกครึ่งนึงนี้เนี่ยให้ดื่มแอลกอฮอล์ สามชั่วโมงเป๊กหนึ่งสามชั่วโมงเป๊กหนึ่ง
อืม
นะวันก็ตกประมาณเกือบครึ่งขวดใหญ่ครึ่งครึ่งขวดใหญ่แล้วกันนะแต่สามชั่วโมงเป๊กสามชั่วโมงเป๊กเดือนเดียว
อืม ครับ
กลับมาเจาะเลือดใหม่ ปรากฏว่ากลุ่มที่มีชีวิตปกตินี่ระดับของฮอร์โมนเพศชายคือเทสโทสเตอโรนนี่ยังเท่าเดิมทุกประการ แต่กลุ่มที่ดื่มวิสกี้สามชั่วโมงเป๊กสามชั่วโมงเป๊กนะครับระดับฮอร์โมนเพศชายตกวูบลงมาเลย นั่นนี้เราอธิบายชัดเจนนั่นเป็นคลาสสิกคืออาการสำคัญคนที่เป็นโรคพิษสุราเรื้อรังเนี่ยเรารู้เลยอาการสำคัญที่สุดอย่างหนึ่งนอกจากหูแว่วประสาทหลอนและสติสัมปชัญญะแย่ก็คือเรื่องของ อวัยวะเพศไม่แข็งตัวเพราะฉะนั้นเรื่องทะเลาะเบาะแว้งในครอบครัวของผู้ชายที่ติดเหล้าก็คือมักจะระแวงว่าภรรยาจะมีชู้เพราะตัว
ครับ อืม